เห็ดมาเฮาดอกใหญ่แห่งได้หมด เบิ่ง ทำให้เราหาแป๊บเดียวเราก็ได้ครึ่งตาเพราะมันดอกใหญ่ อหย่างล่ะ ป้าพี่น้อง ใหญ่เขียวได้เต็มตาแล้ว หืม
ฮะ
บ่ ต้องลมกระซ้างมันนี่มันดอกใหญ่เด้ ขนาดถามมามันนี่เลยสิเต็มค้อนคักที่นอนเนาะ มันยังไงก็ลูกชายเล่าเล่ามานะ ใหญ่เขียวเฮ็ดยังเราก็เก็บใหญ่เขียวเฮ็ดปัวก็เก็บ เฮ็ดละงูก็เก็บ สองดอกในตีน มาให้เบิ่งในกระตาเนี่ย
โอ้ มันสิไปเบิ่งแน่เว้ย
พี่น้องเอ้ยพอแล้วออกเหี้ยอะไรสิเบิ่งอันนี้นี่ พี่น้องเอ้ยดอกหันดอกบางเนาะยายเนาะ
คนหำมันดี
เอ้ ย ยายแขวโหดผาย <laughs> ยายบอกว่าเต็มตาพี่น้องเอ้ย <laughs> เอ้า เฮาสิเกลือยเด้พี่น้องมัน
มันมีหยังบ่ในนี่
ขวดน้ำมาทางใต้นะ
เอาสิบ่ออก เฮ็ดเปียกเลย โคเหลอยู่
บ่แต่เฮ็ดแล้วเปียก
คนเปียกว่าเปียกเฮ็ด
เปียกคุณแห้ว
นี่
เอ้ย เขาก็หนาคนเนาะยายเนาะ ข้อยสิขายเองเด้อมื้อนี้ เอาเฮ็ดนี่แค่ขาย เจ้าบ่ขายบ่
มันบ่ได้
ขายโลด
ให้หมู่กินแหน่
บ่ต้องให้
ให้อยู่เด้สิให้เขาดองอยู่ ให้ใครใช้เดี๋ยวสิบ่สุก
ข้อยสิซื้อ
ซื้อให้เขาขาย
เอาข้อยสิซื้อก็จังว่า ข้อยสิซื้อไปเฮ็ดโรงทาน
ว่าสิขาย
เอาก็ขายก็ขายให้ข้อยนี่ <laughs> ข้อยสิขายนี่ล่ะ ค่ามา
อืม
พี่น้องบ่แม่นตาน้อยเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเบิ่งเบิ่งตา เอ้ย
เฮ็ดจั่งใดล่ะกินข้าวก่อนจะสิเบ้านั่นล่ะ
กินทีละยุงหลายเด้ออยู่นี่
หลายแล้วล่ะ
ข้อยนี่ล่ะคนอีสานพี่น้องเอ้ย ข้อยภูมิใจที่ข้อยเกิดอยู่คนอีสานภาคอีสาน เจ้าเบิ่งคันข้อยบ่อยู่ภาคอีสานข้อยมาสิได้เก็บพี่น้องนี่ บ่ได้เก็บถึงบ่ได้กินเด้นี่เห็ดนี่ ข้อยม่วนแล้วข้อยก็ดีใจ ข้อยบ่อยากไปเกิดดอกภาคอื่นข้อยอยากข้อยบ่ได้เก็บเห็ด
นี่เลยไปในการห้อง
พี่น้องเอ้ยมึงแน่ สิกินข้าวเช้าจักโมงวะเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้มาจักโมง เดี๋ยวนี้กำลัง เก้าโมงห้าสิบห้าแต่ว่าเต็มสองตาแล้วนี่เพราะมันดอกใหญ่เด้พี่น้อง เบิ่งบ่แม่นตาหน่อยเด้อตาใหญ่ โอ้ย
นี่แหละสิ
กินเฮาก็ให้เจ้าปูก่อนเด้อพี่น้อง ให้เจ้าปูก่อนเฮาจังกิน กินได้บ่นี่ มื้อนี้กินข้าวกับหมกเห็ดเด้อมื้อนี้ มาเฮ็ดกินข้าวกับหมกเห็ดนี่ ป้าดพี่น้องเตย ต้นเตยสานสาดพี่น้องเอ้ย อีหยังล่ะคือมาคักมาแหน่คือยาวคักยาวแหน่แท้ ห้าเมตรอยู่ดอก อุ้ย สูงมากพุ่น พุ่น คือหาผู้เฒ่าเด้ ไปว่าพี่น้อง สุดปัดพูนหัวเถิงพูน ตำๆนี่ก็ออกแต่ว่าเขาเอาเบิดหลายยายเอ้ย ตำๆนี่ก็ออกเบิดยายเขาเอาเบิด มันก็เลยเหลือแต่อยู่เถิงบัดนี้โอ้ยอย่าได้มีเลื่อยเด้ ลมเอาเลื่อยบ่เว้ย เหงือดไหล ฉันยังออนซอนเธออยู่นะ เฮ็ดบัวจะถึงกกใหม่ เสียดายค่ะ มันรีบอยู่บ่
บ่
เธอเบิ่งแล้วบ่ฮ้อนยาย
อ่ะเขาบักลงเลยของเขา
มันก็เป็นอย่างที่เราพูด
อย่าไปขืนสูงไหนมันจะพาหัก โอ้ยอยู่ไอ้ฝนไปเลิกได้เลย <laughs> อย่าไปมันจะพาลง <laughs> มันก็เก่งเหลือเกิน สิหอดแหละสิหอดที่ทางไร ไต่ท้องมันมีแต่ดอกใหญ่ๆไต่ท้องมันมีแต่ดอกใหญ่ๆว่ะ เอาลาปะนันลงมา ย้อนพาฮักได้ลูก โอ้ยคอยไปเป็นหยังแห้งมึงมันบ่แม่นคอยๆเนี่ย อย่าอย่าอย่าพ่อ <laughs> อย่า <laughs> เห็นอยู่ <laughs> เออเออ อุ้ยเว้ย พ่อนะพ่อนะ เห็นอุ้ยไปหมอแล้วได้ด้า เอาหน่อยๆก็พ่อเด้อ พ่อมันสิฮักขีกระคักลงมาใส่ไหมได้ลูกนั่น ทั้งลุมก็มีไหมนั่น